TF News ในวันนี้มาดูกันว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เจ้าสัวธนินท์ผนึกแม่โจ้ เดินเครื่องผลิตอาหารผสมกัญชง ส่ง ซีพีเอฟ นายธนินท์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์เป็นสักขีพยานในพิธีลงนาม การร่วมมือทางวิชาการเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจากพืชกัญชง ระหว่างมหาวิทยาลัยแม่โจ้และ ซีพีเอฟ โดย ซีพีเอฟ เผยว่าการลงนาม MOU พัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจากกัญชง เป็นไปตามนโยบายที่รัฐบาลต้องการส่งเสริมให้เป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ เพื่อช่วยยกระดับฐานะของเกษตรกรไทย ทั้งนี้ ซีพีเอฟ RD Center จะพัฒนานวัตกรรมอาหาร โดยใช้สารสำคัญในพืชกัญชง ส่วนมหาวิทยาลัยแม่โจ้จะเข้ามาช่วยวางระบบการจัดการวัตถุดิบในระบบพิเศษ ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ในระบบปิดเพื่อป้องกันโรคและแมลง และที่สำคัญต้องสามารถตรวจสอบย้อนกลับถึงสายพันธุ์และแหล่งเพาะปลูกได้ เพื่อควบคุมเรื่องความปลอดภัยของอาหาร ซึ่งเป็นเป้าหมายการทำงานร่วมกันในครั้งนี้ ซึ่งการพัฒนาอาหารนั้นจะต้องรอประกาศจากทางองค์การอาหารและยาก่อน ในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม คาดว่าจะพร้อมผลิตอาหารสำเร็จรูปที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากกัญชง ออกสู่ตลาดได้ภายในปีนี้ ทางด้านมหาวิทยาลัยแม่โจ้เองก็ระบุว่ามหาวิทยาลัยได้ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับกัญชง และกัญชามาตั้งแต่ปี 54 การลงนามความร่วมมือในครั้งนี้จะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างครบวงจร ตั้งแต่การพัฒนาพันธุ์ การผลิตต่อยอดไปสู่การแปรรูปทางเวชภัณฑ์ อาหารสัตว์ เครื่องสำอาง เนื่องจาก ซีพีเอฟ มีโน้ตฮาวและเทคโนโลยีช่วยต่อยอดในทุกด้าน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อวงการการศึกษาของไทยอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าหากว่ามีข่าวไหนที่เด่นแล้วน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะคะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ